บริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทย จำกัด แนะนำรถยนต์อเนกประสงค์ระดับหรู Toyota Innova รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ โดยปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายนอกรอบคัน ให้มีความโฉบเฉี่ยว ทันสมัย ดูโดดเด่นสะดุดตามากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างมีระดับ กว้างขวาง สะดวกสบาย ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และฟังก์ชันความปลอดภัยขั้นสูงสุด ด้วยกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และสัญญาณกะระยะด้านหน้าและด้านหลัง ประกอบกับสมรรถนะในการขับขี่ที่คล่องตัว โดยมีให้เลือก สาม รุ่น คือ สองจุดแปด Crysta Premium สองจุดแปด Crysta และ สองจุดศูนย์ Entry Toyota Innova รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ดีไซน์ทันสมัย ครบครันด้วยอุปกรณ์อำนวยความสุขสบาย และฟังก์ชันความปลอดภัย ดีไซน์ภายนอกใหม่ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ตกแต่งด้วยโครเมียม สำหรับรุ่น สองจุดแปด และกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ วัสดุสีเงิน สำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ Entry กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ สปอร์ต ทันสมัย ชุดตกแต่งรอบคัน โฉบเฉี่ยวในทุกมิติ เฉพาะรุ่น สองจุดแปด สปอยเลอร์หลังให้ความรู้สึกสปอร์ตเท่ ไฟท้ายโดดเด่นเจิดจ้า มองเห็นเด่นชัดในระยะไกล เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ล้อลอดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium และล้อลอดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว สะท้อนภาพลักษณ์อันโดดเด่น คิ้วประตูท้ายสีดำเงาสำหรับรุ่น สองจุดแปด และคิ้วประตูท้ายสีเดียวกับตัวรถสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ Entry ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector และไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี สว่างไสว เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ แม้ขณะฝนตกหรือหมอกลงจัด เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ดีไซน์ภายใน ใหม่ มาตรวัดเรืองแสงออปติทรอน พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ดีไซน์ล้ำ คมชัดทุกรายละเอียด เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ใหม่ หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้ว รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay สะดวกสบาย ให้ความสนุกในทุกการเดินทาง เฉพาะรุ่น สองจุดแปด เบาะนั่งหุ้มหนัง พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้ เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium ระบบเปิดประตูอัจฉริยะ Smart Entry และระบบ Start อัจฉริยะ Push Start ควบคุมการล็อก ปลดล็อกประตู และ Start เครื่องยนต์อย่างง่ายดาย เพียงปลายนิ้วสัมผัส เฉพาะรุ่น สองจุดแปด สมรรถนะการขับขี่ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร จี ดี Efficient Boost อัตราเร่งเต็มพิกัดทุกการขับเคลื่อน ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้า ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร Dual วี วี ที ไอ สมรรถนะโดดเด่น ราบรื่นทุกการขับขี่ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า ที่ ห้าพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift ระบบส่งกำลังสุดล้ำ ตอบสนองทันใจ พร้อมยกเลิกเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ในรุ่น สองจุดศูนย์ Entry ความสุขสบายและฟังก์ชันความปลอดภัย ใหม่ สัญญาณกะระยะด้านหน้า สอง จุด และด้านหลัง สี่ จุด ปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์กะระยะ มั่นใจทุกครั้งเมื่อขับขี่ เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ใหม่ กล้องมองภาพรอบทิศทาง Panoramic View Monitor เทคโนโลยีกล้องมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ช่วยตรวจจับคนหรือของใกล้ตัว เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจไปอีกขั้นในทุกเส้นทาง เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium เบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทาง เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium เบาะนั่งแถวที่ สอง แบบ Captain Seat เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control รักษาความเร็วให้คงที่โดยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium ระบบ T-Connect สัมผัสประสบการณ์การขับเคลื่อนแห่งอนาคตได้อย่างไร้รอยต่อ เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium กล้องมองหลัง Back Camera พร้อมฟังก์ชันการมองเห็น ปรับเปลี่ยนได้ สาม รูปแบบ ช่วยถอยจอดได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ระบบช่วยปิดประตูท้าย Door Easy Closer ตอบรับความสุขสบายทุกครั้งที่ใช้งาน เฉพาะรุ่น สองจุดแปด ระบบถุงลมเสริมความปลอดภัย เจ็ด จุด มั่นใจอีกขั้นกับการปกป้องที่เหนือชั้น ระบบเบรก เอ บี เอส ป้องกันล้อล็อกและการลื่นไถลจากการเบรกกระทันหัน ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist Control ป้องกันรถไหลขณะออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ควบคุมรถให้ทรงตัวอย่างมั่นคงบนทางโค้งหรือถนนที่เปียกลื่น และป้องกันอาการล้อหมุนฟรี ซึ่งเป็นสาเหตุให้รถลื่นไถลเสียการทรงตัว พร้อมเลือกเป็นเจ้าของ Toyota Innova รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ สาม รุ่นและ สาม สี คือสีขาว White Pearl Crystal สีเงิน Silver Metallic และสีดำ Attitude Black โดยมีราคาดังนี้ รุ่น สองจุดแปด Crysta Premium เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซล ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น สองจุดแปด Crysta เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ดีเซล ราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น สองจุดศูนย์ Entry เกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์เบนซิน ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาว White Pearl Crystal เฉพาะรุ่น สองจุดแปด Crysta Premium และ สองจุดแปด Crysta เพิ่มเงินอีก หนึ่งหมื่น บาท จากราคาที่แสดงข้างต้น พบกับ Toyota Innova รุ่นปรับปรุงโฉมใหม่ ที่โชว์รูมผู้แทนจำหน่าย Toyota ทั่วประเทศ และ Toyota Driving Experience Park บางนากิโลเมตรสาม พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ